อยสักหน่อยขอสักหน่อย สักหน่อยโอ้ตัวเดิม เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวสวนวอที่บังเอิญหลงทางเข้ามาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะชวนเพื่อนๆมาทำการเปิดสกอร์ตามหามอนสเตอร์ collab นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็จิ้มเข้าไปก่อนเลย หนึ่งจุ่ม ดอกสอง ก็ยังเงียบ ดอกสาม มีผ่ามานิดหน่อย สี่ <coughs> ก็ยังไม่มีอะไรมี ลมดิลมดิ ทันจิโร่ลมดิ จิโร่ลมดิ มาไหม โอ้โหไอหมาปู น้ำนี่เปิดทิ้งเปิดขว้างมาเลยครับ ถาดไฟ มีพอให้ได้ลุ้นทันจิโร่ไฟ เนซึโกะไฟ สักตัว เปิดหัวมาเป็น เซนอิสึไฟ สักหน่อยสักหน่อยสักหน่อยขอสักหน่อย สักหน่อยโอ้ตัวเดิม เอ้ยซ่ากับมันไม่ได้จริง ไป โอ้ สกอร์ส้มก็ยังคง ฟอร์ม top เหมือนเดิมนะ มิดฮะ3ดอกติด ไม่อยากจะเชื่อสายตาโอ้โห4ก็ให้มันรู้ไป โอ้โห สุดยอดเกินจะทานทน ต้องเปลี่ยนมาลั่นสกอร์ legend นะ เนี่ย ไอดีเด็ก ก็ควรจะมี monster เยอะๆ แล้วมาซ้ำเลยนะ มาลั่นกันต่อที่สกอร์ส้ม อย่างนี้ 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 ต่อ ถามมาแต่ไกลๆอย่างนี้ยังไง ปั๊บ มีสังหาร ฆ่ากูให้ตายไปเลย ยังไง ยังไง ไม่ต้องเลือกเยอะครับเราตามหามอนคอแลบก็ต้องใส่ไปเลยครับ <coughs> ไปกันต่อ จากนี้ไปเราจะ ดิบดิบเถื่อนๆแล้วนะครับ ไม่มี ทางด้านของ ปีกมาให้เราได้เลือกแล้วนะ ไป เอ้ย มาดิวะ ทันจิโร่ยังไม่มีสักธาตุเลยนะ ไปถึง5ดาวนะไอ้ จังหวะนี้แหละ ทันจิโร่ธาตุไฟลม สักตัว น้ำทันจิโร่จริงแต่เป็นน้ำ30จุ่มไป เงียบ ไป ทันจิโร่ไปลม แค่นั้นแหละโอ้โหนกแก้ว เอ้ยทำเปลี่ยนจากนกแก้ว ไปเป็นทันจิโร่ธาตุลมล่ะ เฮ้ยกดเงียบ มาทำไม มาทำไม เอามาทำไมเอามาทำไมเอามาทำไม ตัว วันนี้ ทันจิโร่แสงหรือเปล่า ทันแสงหรือเปล่าและก็ยังเป็นเขาคนเดิมโอ้ จี ทันแสง นี่ไอหมอนี่ก็ได้4ดาวก็ได้เนี่ย4ดาวก็ได้4ดาวก็ได้ อันนี้ไม่เอาได้ละ ฮีโร่ ลูกพ่อ มาหน่อย โอ้
一の型。
ตัวที่ 3
霹靂一閃。
มึงไปเป็น4ดาวตัวอื่นได้ไหม4ดาวธาตุมืด ธาตุแสงตัวอื่นอะไร ไม่พระเดี๋ยว5ดาวหรือเปล่า5ดาวหรือเปล่าโอ้โห มาทั้งที ต้องมีขยี้ตากันไปข้างนึง ไป เฮ้ย ก็เอาเป็นว่า มาได้แค่นี้นะ ไม่สมปรารถนา ทันจิโร่ไม่มา แต่ก็ยังได้ของในท่า เฮ้ยไหนวะ แต่ก็ยังได้ในด้านของ อิโนสุเกะก็ยังพอไปได้ฮะ ความเร็วในอารีนา 28% ก็ยังพอปลอบใจได้นิดหน่อยฮะ ได้มา2ตัว ส่วนที่เหลือก็ ไม่อยากจะเลื่อนลงไปดูเลย อยู่ไหนนี่เซนิสึใหม่ละ ก็ขออำลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ